สวัสดี จุงกะ ជម្រាបសួរ สำบายดีพี่น้อง ครับ วันนี้ก็พาพี่น้องนะครับ FC ช่องบ้านนอกเสราะกราวนะครับ มาดูเที่ยวชมนะครับ การเตรียมงานของวัดราชรัตนารามนะครับ หรือวัดบ้านนางเข็มนะครับตำบลยางสว่างอำเภอรัตนบุรีจังหวัดสุรินทร์นะครับ ซึ่งในช่วงวันที่ 13 ถึง 17 เมษายน พุทธศักราช 2566 นี้นะครับ ก็จะมีงานใหญ่นะครับ เป็นงานปิดทองฝังลูกนิมิตนะครับ ซึ่งช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงของการเตรียมงานนะครับ เดี๋ยวเราก็จะพา FC นะครับเข้าไปเที่ยวชมการเตรียมงาน ทางด้านโบสถ์หลังใหญ่นะครับ ของวัดราชรัตนารามนะครับหรือวัดบ้านนางเข็มตำบลยางสว่าง นี่นะครับบริเวณโบสถ์นะครับ ก็จะเป็นการประดับตกแต่งด้วยผ้าและก็ด้ายยันนะครับ ซึ่งงานผูกพัทธสีมาฝังลูกนิมิตนะครับ ถือว่าเป็นงานใหญ่นะครับ เป็นงานใหญ่ระดับตำบลเลยนะครับนี่ ซึ่งช่วงนี้ก็เป็นการเตรียมงานนะครับของ พี่น้องนะครับ ชาวบ้านนางเข็มนะครับนี่ทางด้านในบริเวณโบสถ์นะครับ ก็จะมีการผูกด้ายผ้ายันนะครับ ยันนพเก้านะครับ ในบริเวณโบสถ์ แล้วก็มีนะครับนี่หลุมที่เตรียมที่จะ ฝังลูกนิมิตนะครับ ซึ่งงานนี้นะครับหา ชมยากนะครับ ในชีวิตของเรา ชีวิตหนึ่งนี่เรา จะมาทำบุญ งานใหญ่ ๆ ฝังลูกนิมิตแบบนี้นะครับ ได้แค่ไม่กี่งานหรอกนะครับ ก็ถือว่าเป็นงานใหญ่นะ มีโอกาสก็มาเที่ยวมาทำบุญได้นะครับ ที่วัดราชรัตนารามบ้านนางเข็มนะครับตำบลยางสว่างอำเภอรัตนบุรีจังหวัดสุรินทร์นะครับ เดี๋ยวจะพาดู รอบๆโบสถ์นะครับ มีการประดับตกแต่งนะครับ อย่างสวยงามนะครับนี่ ถือว่าเป็นงานใหญ่แล้วก็เป็นงานศักดิ์สิทธิ์นะครับ งานฝังลูกนิมิตนี่นะครับไม่ใช่จะทำกันได้ง่าย ๆ นะครับนี่ การเตรียมงานจะต้องข้าม ปีกันเลยทีเดียวนะครับ ซึ่งก็เป็นบุญใหญ่นะครับที่พุทธศาสนิกชนนะครับ ไม่ควรพลาดนะครับท่านที่อยู่ใกล้นะครับถ้ามีโอกาสมาก็มาร่วมทำบุญได้นะครับ ที่ วัดราชรัตนารามนะครับ ช่วงนี้ก็ใกล้ถึงวันแล้วครับวันที่แอดมินมาถ่ายทำวันนี้ก็จะเป็น ช่วงของวันที่6นะครับ6 เมษายน ก็อีกไม่กี่วันนะครับอีกประมาณสักอาทิตย์หนึ่งก็ จะเป็นวันเริ่มงานแล้วนะครับ ซึ่งโบสถ์หลังนี้นะครับก็สร้างมาเสร็จสิ้นมาหลายปีแล้วนะครับ แต่ก็ยังไม่มีโอกาสนะครับที่จะ ได้ฝังลูกนิมิตนะครับซึ่งก็ ถือว่าเป็นปีนี้นะครับปี 2566 นะครับก็ถือว่า เป็นฤกษ์งามยามดีนะครับที่จะได้ ทำบุญนะครับฝังลูกนิมิต เดี๋ยวจะพาขึ้นไปชมทางด้านบนโบสถ์นะครับข้างในโบสถ์นะครับ
เรียบไปเรื่อยๆขี่นกไปขี่
ครับตอนนี้ก็ช่วงเตรียมงานนะครับก็มี
เรื่อยๆ
เราพี่น้องนะครับบ้านนางเข็มบ้านใกล้เรือนเคียงก็มาช่วยกันนะครับ
จ้าข้างใน กลับไปเบิ่งโลดข้างในโบสถ์นะ
เดี๋ยวขออนุญาตเข้าไปชมข้างในหน่อยนะครับ
ได้ เข้าไปเลยข้างใน ประตูกลับไปเลย
ยังไม่เสร็จข้างในยังไม่เสร็จ
อันนี้ก็เราก็เข้ามาข้างในบริเวณโบสถ์นะครับ เสียงอาจจะก้องนิดหนึ่งนะครับ นี่ก็เป็นช่วงของการเตรียมงานก็ในบริเวณโบสถ์ก็ยังไม่เสร็จเรียบร้อยดีนะครับ บรรยากาศค่อนข้างจะมืดนิดหนึ่งนะครับเดี๋ยว หา เปิดประตูนิดหนึ่งนะครับให้แสงสว่างเข้า
ตรงนี้ก็ไม่มี
เปิดไฟตรงไหน จะไฟข้าง
เปิดไฟได้ด้วยเหรอ
ครับก็เป็นบรรยากาศแบบเดียวๆนะครับบ้านๆนะครับ ตรงจุดนี้นะครับคือจุดหลุมเอกนะครับจุด ที่จะฝังลูกนิมิตลูกเอกนะครับก็จะอยู่ตรงกลางโบสถ์นะครับทางด้านหน้าพระประธาน ทางด้านในนี้ครับ ทางด้านในนี้ก็จะต้องมีการประดับตกแต่งด้ายสายสิญจน์แล้วก็ ผูกผ้าด้ายผ้ายันนะครับตอนนี้ก็ยังไม่เสร็จสมบูรณ์เท่าไหร่นะครับ ก็อยู่ในช่วงของการเตรียมงานนะครับ แต่ถือว่างานก็กระชั้นชิดเข้ามาทุกวันเลยนะครับนี่ ก็เหลือเวลาอีกแค่ไม่กี่วันก็จะเป็นวันเริ่มงานแล้ว ก็คาดว่าน่าจะการเตรียมงานน่าจะทันนะครับทันวันงานในวันที่ 13 ถึง 17 เมษายน นี่นะครับภายในโบสถ์ก็มีภาพวาดนะครับพุทธประวัตินะครับ สวยงาม ซึ่งก็เป็นครั้งแรกของแอดมินเหมือนกันนะครับแอดมินก็บ้านก็ อยู่ในตำบลเดียวกัน กับ บ้านนางเข็มนี้นะครับแต่แอดมินก็ยังไม่เคยเข้ามาในโบสถ์หลังนี้นะครับ นี่ทั้งด้านผนังโบสถ์ทั้งด้านบนนะครับก็ เป็นภาพวาดนะครับพุทธประวัตินะครับอย่างสวยงาม ซึ่งวัดราชรัตนารามนี้นะครับก็ถือว่าเป็นวัดของทางเจ้าคณะ ตำบลยางสว่างนะครับ ซึ่งโบสถ์หลังนี้ก็น่าจะทำแล้วเสร็จมาหลายปีแล้วนะครับแต่ก็ยังไม่มีฤกษ์ที่จะ ฝังลูกนิมิตนะครับเพิ่งจะมาได้ฤกษ์ในปีนี้นะครับ
ของโซดาไม่มีพ่อเขาพาไปโรงเรียน
คือโบสถ์นี้ทำเสร็จนานนี่อย่างกันเนี่ยน่าจะนานนะมั้งนะ
นาน
แต่ยังไม่มีโอกาสยังไม่ได้เลิกเนาะ
อ่า
ก็เพิ่งมาได้เลิกปีนี้
มาได้เลย
แต่ผมมาอยู่บ้านก็5-6 ปีแล้วผมมาก็ว่าเห็นโบสถ์เหมือนว่าเสร็จแล้วนะ
อยู่บ้านไหน
นี่บ้านไอ้ดงขวาง
น้ำผา
ลูกเขยยายทองใสนี่แหละ
อ๋อ นานแล้ว
แต่ก็รอเลิกที่จะ
สร้างนานแล้ว รอเลิกรอเลิกรอ ให้พร้อมเถอะ
ครับ
รอให้พร้อม
ครับ รอปัจจัยด้วยหลักๆสำคัญก็คือปัจจัยเพราะงาน
สำคัญคือปัจจัยเป็นหลัก
ครับงานฝังลูกนิมิตนี่ไม่ใช่งานเล็กๆนะงานใหญ่มากนะ
โอ้ยงานใหญ่
ก็ต้องใช้ปัจจัยต้องใช้ทุนทรัพย์ต้องใช้กำลังอะไรเยอะเนาะ
โอ้เยอะ
นี่นะครับ เหตุผลที่ว่าโบสถ์เสร็จนานแล้วนะครับทำไมเพิ่งได้มาฝังลูกนิมิตในปีนี้นะครับก็ มี หลายด้านหลายปัจจัยนะครับหลักๆก็จะเป็นทางด้านจตุปัจจัยนะครับเงินทุนต่างๆนะครับที่จะต้องมาเตรียมงานจัดทำงาน นี้นะครับ ก็ถือว่าเป็นงานใหญ่เลยทีเดียวนะครับงานฝังลูกนิมิตนะครับ แต่ใครมีโอกาสได้ไปทำบุญฝังลูกนิมิตครบ9วัดเนี่ยถือว่าเป็นสิริมงคลแก่ตัวเองอย่างมากเลยนะครับแต่ชีวิตหนึ่งคนเราเนี่ยหายากนะครับที่จะมาทำบุญนี้ได้ครบ9 วัดนะครับ
ยายเกิดมายายยังกำลัง ได้ไปเฮ็ดแค่วัดเดียวเอง
ครับนี่
นี่ละวัดที่สองของบ้านเจ้าของนี่ละ
ก็ดีแล้วนะครับได้มาร่วมเตรียมงานวันนี้ได้บุญเยอะอยู่ <laughs> ครับก็
แม่น ไม่ได้เป็นเจ้าภาพเหมือนวัดแม่ตัวเอง
มาสัมภาษณ์นะครับพี่น้องนะครับที่มาร่วมเตรียมงาน วันนี้นะครับ ครับแล้วก็ในบริเวณวัดนะครับก็ร่มรื่นนะครับ มีต้นไม้ต้นใหญ่นะครับให้ร่มเงาอย่างดีเลยนะครับ สำหรับท่านที่จะมาร่วมงานบุญนะครับผูกพัทธสีมาฝังลูกนิมิตนะครับในวันที่ 13 ถึง 17 นี้นะครับทางวัดก็ ยินดีนะครับ
น่าจะมีตัวอะไร
ครับและตอนนี้ก็จะเป็นการเคลื่อนย้ายลูกนิมิตนะครับ ซึ่งก็มีเหล่าบรรดาหนุ่มๆของหมู่บ้านเรานะครับมาช่วยกันนะครับ ลูกหนึ่งนี่ไม่ใช่เบาๆนะครับนี่ <laughs> มี200-300 โลขึ้นนะมั้งเนี่ยลูกนิมิตนะครับนี่ก็จะเอาไปเตรียมไว้นะครับ ในที่ ในโบสถ์นะครับ เตรียมให้พี่น้องได้มาทำบุญได้ปิดทองกันนะครับนี่ ก็เป็นลูกนิมิตหลักนะครับ ซึ่งมีอยู่9ลูกนะฮะ ก็ถือว่าพี่น้องหมู่บ้านเราก็มาช่วยกันดีนะครับ เตรียมงานกันนะครับ ก็ฝากบุญนะครับไปกับ FC ช่องบ้านนอกซอกราว by Siraphob ด้วยนะครับงานบุญของเราก็จะเริ่มในวันที่ 13 ถึง 17 เมษายน 2566 นี้นะครับ ก็ใครที่อยู่ใกล้เคียงมีโอกาสก็มาร่วมงานบุญได้นะครับ ฝังลูกนิมิต ครับและก็พา FC นะครับ ชมบรรยากาศรอบๆนะครับ ก่อนถึงวันงาน
หมาเข้า
อันนี้ก็ประตูทางด้านหน้านะครับ ทิศตะวันออกนะครับ ก็จะมียักษ์นะครับ สองตน เฝ้าซุ้มประตูอยู่นะครับนี่
หมาดุห้าม เข้า หมาดุ ห้ามเข้าหมาดุ
ส่วนบริเวณวัดนะครับ ก็มีต้นไม้ใหญ่นะครับ ให้ร่มเงา เย็นสบายนะครับ อากาศไม่ร้อนนะครับ นี่เป็นต้นไม้ใหญ่เก่าแก่เลยนะครับต้นนี้นะครับนี่ สูง น่าจะเกือบ100 เมตรได้นะครับ ไม่แน่ใจว่าเป็นต้นอะไรนะครับ ใหญ่มากนะครับ 4-5 คนโอบได้นะครับ
แต่มันเดี๋ยวมันเราตำรวจอีบ้า แล้วนั่นเขาเขียนอะไรอยู่ใต้สะพานอ่ะ
นี่
เพื่อนบ้านไหนเขาเขียน
ส่วนทางด้านหลังวัดนะครับทางนี้ก็จะเป็นห้วย
เขียนเหรอ ห้วยลำพัง
ห้วย ไม่แน่ใจว่าเขาเรียกห้วยอะไรนะครับเนี่ย <laughs> ซึ่งก็มีสะพานนะครับเพิ่งทำเสร็จเมื่อปีที่แล้วนะครับสะพานข้ามห้วยตัวนี้นะครับ
ห้วยใหญ่
ก็จะเป็นสะพานยาวนะครับเนี่ย ข้ามห้วยไปนะครับ สะพานยาวประมาณเกือบ200 เมตรได้นะครับ นี่นะครับ พื้นที่ทั้งหลังนี้ก็มีการถมที่นะครับนี่ ทำศาลาไว้ ก็ในงานครับถ้ามีมหรสพอะไรก็จะมาลงฝั่งนี้ก็
เพื่อนเอาหน้าบักเกิน
ดีเลยนะครับนี่พอดีเลย
เพื่อนมันเชื่อไปหลบที่ใต้สะพานนะ
พื้นที่กว้างขวาง
หรือว่ามันจะไปหลบใต้สะพาน
ครับ FC นะครับนี่แล้วก็คือป้ายนะครับ ประกาศนะครับเชิญชวน ทำบุญนะครับผูกพัทธสีมาฝังลูกนิมิตนะครับวัดราชรัตนารามบ้านนางเข็มนะครับตำบลยางสว่างอำเภอรัตนบุรีจังหวัดสุรินทร์นะครับ ซึ่งก็ในงานก็จะเริ่มตั้งแต่วันที่ 13 ถึง 17 นะครับ ซึ่งก็มีมหรสพต่างๆ ดัง รายละเอียดในป้ายนี้นะครับ FC ท่านใดอยากจะมาร่วมงานมาร่วมบุญก็เชิญได้เลยนะครับ ตามกำหนดการตามป้ายเลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็แอดมินก็ ต้องขอฝากช่องนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับช่องบ้านนอกเสราะกราว by Siraphob นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลา FC ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ